รถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะเป็น Isuzu D-Max 2.5 นะครับผม ZVGS นะฮะ ตัว Highlander นะครับผม 4 ประตูนะครับเกียร์ธรรมดาปี 56 หรือปี 2013 นะครับผม ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะฮะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะเพียง 99 บาทนะครับผม ราคาขายของเรานะฮะอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับผม จัดโปรนะครับผมผ่อน สบายๆนะครับผม นะ ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจรีบจองโปรมาได้เลยนะครับผมคันนี้ ทางเราก็มีการบริการรับแลกเทิร์นนะครับผมรถทุกชนิดนะครับ รถสภาพสวยจริงๆนะฮะคันนี้ใครได้ไปนะฮะต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมคุ้มจริงๆนะฮะ โอ้โห เบาะสะอาดด้วยนะฮะ เอามาใหม่เลยตอนนี้ไม่ต้องได้ทำอะไรอีกแล้วนะฮะสีเดิมทั้งคันนะครับผม นะมีจอด้วยนะฮะทัชสกรีนได้ ดูหนังฟังเพลงได้นะฮะไมล์วิ่งแค่ 82,000 เท่านั้นเองนะครับผม โอ้โหมีกล้องหลังด้วยนะฮะคันนี้ สวยจริงๆนะครับผม นะเป็นเกียร์แมนนวล5 สปีดนะครับผม แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับผมคันนี้โอ้โห ห้องเครื่องนะฮะใสกิ๊กเลยนะครับผมไม่มี โทรมแน่นอนคันนี้ เจ้าของดูแลรักษาดีนะฮะ แผ่นเพจนะครับผมไม่มีคดงอนะฮะหัวน็อตไม่มีรอยนะฮะสนใจติดต่อได้เลยนะฮะสวัสดีครับ